สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ทุกเย็นวันจันทร์แบบนี้นะครับ พบกับผมกับรายการ Doctor Smith อีกแล้วนะครับ แน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ยังมีแขกรับเชิญเป็นนักแสดงสาวที่รักการออกกำลังกายมากๆเลย เห็นเป็นนางร้ายตาแบ๊วใสแบบนี้นะครับโอ้โห แต่ฝีมือหมัดมวยของเธอเนี่ยเรียกได้ว่าเตะต่อยไม่แพ้ผู้ชายเลยแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูเธอซ้อมมวยพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ตามผมมาเลยครับ โอ้โอ้ย
เอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพี่โอ๊คสวัสดีค่ะ
บ แหมนี่แหละครับแขกรับเชิญของเรานะครับ น้องจอยชนทิชานวมสุคนนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใช่
อันนี้คุณครูนะครับ
คุณครูค่ะ
เทรนเนอร์นะครับคุณครูอะไรครับ
ใช่ค่ะ
ครูเก่งครับ
ครูเก่งนะครับ
ครูเก่งค่ะ
วันนี้มาแพ็คคู่เลย
ใช่
จอยเป็นไงมาไงครับ
ฮะ
ปกตินี่ไม่ค่อยเห็น
<laughs>
feel นี้นะครับเล่นมวยนี่มานานหรือยังครับ
ประมาณสักสามเดือนนะคะสามเดือน
สามเดือนเองเหรอ
สามเดือนค่ะประมาณ
นี่ดูแบบเก่งมากเลยนะครับ
<laughs> มาบ่อยค่ะ มาบ่อย
เขาเก่งไหมครับครูครับ
เก่งครับ
เมื่อกี้ทำท่าเลยบางคำเนี้ยเห็นโอ้โห
เมื่อกี้มีท่าอะไรบ้างนะคะ
เอ่อมี
น่าตื่นเต้นมากๆเลย
ฤาษีบทยาครับปลาหมอแทงเหงือกครับ
เออ
เออ
จระเข้ฟาดหางแล้วก็
โอ้โห
อืม
ยังไงผมมานี่แล้วนะครับขอสักท่าหนึ่งได้ไหมครับขอแบบท่าสวยไว้ก่อนนะครับ
เอาเอาท่าง่ายๆเลย เอาศอกกลับดีกว่าครับอย่างนั้น
ทำไม่ยากนะครับ
เอาศอกกลับศอก
ศอกกลับ
อ่า
กลับค่ะ
นะครับ
ศอกกลับง่ายๆเลยครับคือการ
ศอกกลับ บอกไว้ก่อนนะครับครูว่าผมเนี่ยทักษะแย่มาก
ก้าวเท้าซ้ายไปหน้า
ไหลซ้ายออก นี่ โอเคครับ ผมขึ้นชกเลยครับวันนี้เออแล้วเอา
โอเคค่ะ
มาบ่อยไหมครับ
มาบ่อยค่อนข้างบ่อยค่ะพี่โอ๊คคือจอยจริงๆเป็นคนออกกำลังกายค่อนข้างเยอะ
อยู่แล้วเนาะ
พอมาเจอกีฬานี้ต่อยมวยมันก็เลยเหมือนว่า
ครับ เป็นไงบ้าง
มันก็ถูกโฉลกกับเรา
โดนใจ
เพราะว่าสนุกด้วยแล้วก็ยังได้แบบการป้องกันตัวเองด้วย
บอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ธรรมดานะตอนนี้เนี่ยเธอมีฉายาแล้วนะครับยังไงครับ
<laughs> ที่นี่เขาเรียกกันนะคะเขาจะเรียกว่าโคกคงน้อยค่ะ
โคกคงน้อย
ใช่จริงๆแล้วโคกคงเนี่ยเขาจะเป็นชื่อนักมวยจริงๆค่ะ
แหมคุยกันเรื่องแบบหมัดมวยนะคือเรื่องงานอดิเรกแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ขอวกมาถามนิดนึงแล้วกันเรื่องความรักบ้างดีกว่าเป็นไงครับหัวใจตอนนี้นะครับต่อยมวยแบบนี้ไม่กลัวผู้ชายแบบขยาดไปหมดแล้วครับ
ค่ะ <laughs> หนูกลัวผู้ชายกลัวหนูมากเลยพี่โอ๊คแต่ว่าเราไม่ได้คงไม่ได้ไปเอาไปทำร้ายเขาอะไร
แหม อืม เออใช่ไหม
อยู่แล้วใช่แล้วก็ส่วนเรื่องของหัวใจก็มันก็
ใช่ไหม เป็นไงบ้างตอนนี้
มีเข้ามา ให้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 เป็นสีชมพูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ยัง
อ่าแหม
อยู่ในช่วงแรกๆอะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องศึกษากันไปก่อนถึงแม้อายุจะมากแล้วก็ตาม <laughs> อืม
ครับ เพราะว่า ไม่หรอกนะครับพี่ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะจอยนะที่เราให้เวลาการศึกษาคนปัจจุบันนี้เรารู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเนาะ
จริง ถูกบางทีแบบช่วงแรกเข้ามาจีบเราอย่างเงี้ยเดือนแรกนี่แบบดีมากสุภาพบุรุษสุด
ครับ โอเค พี่ว่าขอเรียกช่วงนี้ว่าช่วงโปรโมชั่นของพวกเรานะครับ
ๆ ใช่ใช่มันก็จะเรียกว่าพ่วงโปรโมชั่นแต่พอหมดโปรเมื่อไหร่แล้วก็พี่โอค่ะ
<laughs> ครับ เออ ตัวจริงก็จะออกมา
ตัวจริงก็จะออก
บางครั้งเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่ตัวตนที่แท้จริงอย่างเดียวนะครับมันถึงขั้นเป็นการทำร้ายกันเลยทีเดียว
อืม ใช่ค่ะ
เชื่อไหมน้องจอยว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะโอ้โหติดอันดับเหมือนกันแต่เป็นอันดับชาติที่เราไม่อยากให้ติดเลยนะครับนั่นก็คือเป็นประเทศนะครับที่ผู้หญิงและเด็กโดนทำร้ายเนี่ยนะครับจาก
เนาะ อืม
สี่สิบเก้า ประเทศนะอันดับเจ็ดเลยนะ
โอ้โห
คือท็อปมากๆเลยอืม
top สิบนะ ไม่ดีเลย
แล้วที่ร้ายไปกว่านั้น
อืม
คือเป็นประเทศที่สาวๆยอมให้ผู้ชายทำร้ายฟังดีๆนะ
อ๋อ
สาวๆยอมให้ผู้ชายทำร้ายเนี่ยให้ทายอันดับเท่าไหร่
ไม่แน่ใจแต่น่าจะสูงอยู่
อันดับสองเลยครับ
โอ้โห
อืมอันดับสองจาก สี่สิบเก้า ประเทศมันมีความผิดปก้ติอะไรขึ้นมาแล้วล่ะ
โอ มากค่ะมาก
เท่าที่จอยติดตามข่าวมานะครับตอนนี้เป็นดีเจด้วยคงได้อ่านข่าวอยู่บ่อยๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับการทำร้ายผู้หญิงบ้างไหมครับในช่วงนี้
โอ้โหพี่โอ๊คเยอะมากเรียกว่า
ทุกวันทุกวัน
ทุกวันทุกวันแล้วแบบไม่ใช่แค่เคสเดียวอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ
อ่า
สาดน้ำกรด
โอ้โหเนาะ
เออแบบแอบทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อย่างข่าวที่น่ากลัวมากๆเนี่ยเห็นมีน้องนักศึกษา
ค่ะ
ที่โดนสาดน้ำกรด
ใช
ใช่ไหม่จนเสียโฉมไปเลย
อ๋อ
ใช้เวลารักษาเนี่ยนะเป็นปีๆเลย
พี่โอ๊คค่ะแต่ว่าเวลาเราโดนน้ำกรดสาดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราต้องมีวิธีการรับมือกับมันยังไงบ้างคะปกติ
อ๋อครับ
เป็นถ้าเราปกติแล้วเราคงแบบขยี้หรือทำอะไรอย่างงี้ที่นี่คือวิธีที่ถูกหรือเปล่า
อืม หรือทำอะไรไม่ถูกนะ
ใช่ใช่ใช่
ตกใจไปหมด
ค่ะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการโดนสาดน้ำกรดหรือแม้แต่อุบัติเหตุที่โดนพวกสารเคมีเหล่านี้มาโดนผิวหนังของเราเนี่ย
อืม อ๋อ ค่ะ
ข้อแรกเลยนะครับห้ามขยี้หรือไปถูหรือปัดมันเออใช่
เอาเหรอ อันนี้ผิดใช่ไหมเออ
เออสมมุติเราโดนที่อ่ะแขนเราข้างเนี้ยถ้าเราไปปัดปุ๊บนี่โดนไปด้วยนะครับครับทางที่ดีนะครับพยายามล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับให้น้ำเนี่ยไหลผ่านออกไปให้มากที่สุดและอย่าพยายามให้โดนร่างกายส่วนอื่นก่อนที่จะไปหาคุณหมอเนี่ยก็พยายามหาผ้าสะอาดหรือว่าผ้าพันแผลนะปิดเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้เสียดสีกับผ้าครับ
แขนค่ะ อ๋ อ อืม อืม อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อแล้วฤทธิ์ความรุนแรงของมันล่ะคะพี่โอ๊ค
กรดเนี่ยนะครับความรุนแรงของมันก็จะแบ่งไปตามปริมาณและก็ความเข้มข้นของกรดด้วยนะครับจะมีลักษณะอาการนะครับตั้งแต่เป็นแค่สะเก็ดในชั้นบนนะครับหรือว่าผิวหนังเนี่ยมีอาการไหม้ดำนะครับแล้วก็จะค่อยลอกออก
อื ม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ระหว่างนี้ก็อย่าไปแกะอย่าไปดึงสะเก็ด <laughs> อย่าไปอะไรนะครับก็ปล่อยให้หายให้เรียบร้อยนะครับ
<laughs> อ๋อค่ะ
แต่กรณีนะครับที่น้ำกรดเนี่ยลงไปลึกนะครับถึงชั้นหนังแท้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นแผลเป็นได้สูงนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อาจจะต้องทำแผลแล้วก็นอนโรงพยาบาลนะครับยิ่งถ้าเกิดโดนอวัยวะสำคัญด้วยนะครับก็คงต้องรักษาอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการติดเชื้อต้องบอกเลยว่าก็เอาเรื่องอยู่นะปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็น่ากลัวจริงๆก็เลยตั้งใจที่จะพูดประเด็นนี้ขึ้นมาว่าป้องกันไว้ก่อนก่อนที่จะเกิดดีกว่า
อืม อืม อย่าให้เกิดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ข่าวถ้าสังเกตดูไม่ใช่แค่น้ำกรดแล้วนะครับโอ้อย่างข่าวนี้ครับจอยครับผู้หญิงโดนเผาทั้งเป็นเลยเอออันืนี้จำได้ว่าเรื่องนี้ซับซ้อนมากๆมีการวางผงวางแผนกันด้วยนะ
ค่ะ อ ม อืม อ๋อจริงเหรอ
นะครับก็คือ ผู้หญิงเนี่ยขอเลิกนะครับกับสามีเนื่องจากสามีเนี่ยเป็นคนที่ติดเหล้า
ค่ะ อืม อ
ไม่ทำงานทำการนะครับแล้วพอเมาเนี่ยยังทำร้ายร่างกายอีกด้วย
ืมอืม ซ้อม
ฝ่ายสามีนะครับคุณผู้ชมโอ้โหแค้นมากแกล้งป่วยนะครับ
อ๋อบอกไม่สบาย
ใช่แกล้งไม่สบายโทรตามมาภรรยาก็บริสุทธิ์ใจเนาะกลับไปเยี่ยมอีกนะ
อ่า ด้วยความรักไงผู้หญิงจะใจอ่อนอืม
พาลูกไปด้วยเออพาไปเยี่ยมนะครับปรากฏพอไปถึงราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาเลยต่อหน้าลูกอันนี้โหดเหี้ยมมากนะเรียกว่าโหดมากซึ่งผลออกมาเนี่ยนะครับสำหรับกรณีนี้เนี่ยคนไข้เคสนี้เนี่ย
โหดไปอ่ะ <laughs> อืม ค่ะ
สูญเสียผิวหนังไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โห
นะครับแล้วก็สูญเสียการมองเห็นเกือบตาบอดเลยทีเดียว อืมนึกถึงรอดชีวิตไปได้ก็เหมือนตายทั้งเป็นเลยนะครับ
อืม ค่ะ จริงค่ะจริงอืมแต่ว่าเราจะมีวิธียังไงบ้างไหมคะพี่โอ๊คที่จะแบบให้ผู้หญิงกล้าที่จะลุกขึ้นมาพูดมีปากมีเสียงได้บ้างหรือว่า
อืม ครับ
มีวิธีที่จะสังเกตการณ์ยังไงก่อนที่เราจะเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้อะคะ
อืม มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่แค่บอกว่าเอ้ยก็พูดไปสิก็ไปฟ้องสิมันไม่ใช่เรื่องแค่นั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นในช่วงหน้านะครับ
อืม อืม
DR. SMITH ของเราเนี่ยมีมาฝากกันแน่นอน
ค่ะ
การทำร้ายผู้หญิงแล้วก็ทำร้ายเด็กเนี่ยนะครับมันฝากบาดแผลไว้ทั้งตัวของผู้หญิงแล้วก็เด็กเอง
อืม อืม
รวมถึงฝากบาดแผลไว้ในสังคมด้วยเพราะว่ามันก็จะมี
อ๋อแต่ว่าเรามีวิธีการป้องกันด้วยใช่ไหมคะพี่โอ๊ค
ถูกต้องเลยครับจะมีทั้งวิธีการป้องกันวิธีการสังเกตและวิธีการรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้ถ้าอยากรู้ต้องติดตามใน
อืม อา โอเคค่ะ
DR. SMITH ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ DR. SMITH แล้วนะครับแน่นอนยังอยู่กับแขกรับเชิญของเราคุณจอยนะครับชนทิชานวมสุคนนะครับ
ค่ะพี่โอ๊ค
วันนี้เราคุยกันเนาะเรื่องราวเกี่ยวกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงและเด็กในสังคม
อืม ใช่
แน่นอนครับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรุนแรงของผู้หญิงและก็เด็กเนี่ยนะครับมันกระทบไปถึงสภาพจิตใจแน่ๆ
อืม ใช่ค่ะ
แต่รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้กันดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าความรุนแรงต่อผู้หญิงแล้วก็เด็กเนี่ยนอกจากร่างกายแล้วยังส่งผลถึงจิตใจอย่างแน่นอนเลย
อืม
ครับอยากให้ท่านอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าความรุนแรงต่อจิตใจเนี่ยมันถึงขั้นไหนแล้วก็ร้ายแรงได้ขนาดไหนครับ
โอเคค่ะ คือในกรณีที่มีความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ มันมีการวิจัยที่พบว่าผู้หญิงที่เผชิญปัญหาความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย มักจะประสบปัญหาอาจจะเป็นในเรื่องของเกิดภาวะอารมณ์ซึมเศร้านะคะ เกิดภาวะโรควิตกกังวลนะคะ หรือว่ามันก็อาจจะส่งผลให้เขามีความเสี่ยงในการไปใช้สารเสพติด อย่างเช่นการสูบบุหรี่หรือว่าการดื่มเหล้านะคะ เพื่อช่วยให้เขารู้สึกผ่อนคลายหรือว่าสบายใจนะคะ ทีนี้ถ้ารุนแรงมากๆนะคะ ก็อาจจะส่งผลอันตรายถึงชีวิต เพราะว่าเราพบหลายๆคนเนี่ยมีการตัดสินใจฆ่าตัวตายนะคะ จาก ปัญหาการรุนแรงในครอบครัวค่ะ ทีนี้ถ้าในส่วนของเด็กนะคะ เด็กเนี่ยอาจจะประสบเหตุความรุนแรงได้สามรูปแบบ ก็คือในรูปแบบของการเห็นเหตุการณ์นะคะ หรือว่าเห็นเหตุการณ์แล้วตัวเองก็ถูกกระทำด้วย ในขณะเดียวกันเมื่อมีความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้น พ่อกำลังหงุดหงิดนะคะ แม่ก็กำลังเศร้าหมอง เด็กก็จะถูกทอดทิ้ง หรือว่าเพิกเฉย ไม่ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นผลกระทบนะคะ แล้วเด็กกลุ่มนี้มักจะแสดงออกในรูปแบบของปัญหาพฤติกรรม หรือว่าปัญหาอารมณ์นะคะ
อื้อฮือก็เห็นเลยว่าสสภาพจิตใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วบางครั้งมันผลกระทบมันถาวรเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ อืม ถูกค่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามคุณหมอมากๆเลยค่ะพี่โอค่ะ
ครับ ครับ
ถามว่าทำไมผู้ชายเนี่ยถึงชอบทำร้ายผู้หญิง เขามีอาการที่เกี่ยวกับเหมือนเป็นทางจิตหรือเปล่า
เออ
อันนี้อยากรู้มากเลย คุณหมอช่วยตอบหน่อยได้ไหมคะ
อืมครับ
ค่ะ ก็หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ผู้ชายที่เรียกว่าทำความรุนแรงกับผู้หญิงเนี่ยเป็นโรคจิตหรือเปล่านะคะ ไม่ได้ทุกรายที่เป็นโรคจิตนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของ คนที่กระทำเนี่ยเขาทำเพื่อต้องการที่จะรักษาความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังอำนาจเพียงแต่วิธีการที่ใช้ในการรักษาความรู้สึกดังกล่าวเนี่ยมันเป็นวิธีการที่มันมีความรุนแรงเกิดขึ้น แต่ถ้าบุคคลคนนั้น มีพฤติกรรมทำความรุนแรงในครอบครัวแล้วเขาเองมีโรคหรือว่ามีปัญหาทางจิตใจร่วมด้วย มีแนวโน้มสูงที่ความรุนแรงนั้นจะเป็นอันตรายอย่างมากต่อคนใกล้ชิดค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าชอบหรือว่า
เออแต่จริงๆเออ
มีปัญหาเนาะจริงๆแล้วนะ
หนูหนูว่าต้อง ต้องมีบ้างอะปมเล็กๆใช่
เพราะก็ไม่ใช่ทุกผู้ชายทุกคนนะที่มีความคิดอย่างงี้
ใช่
ยังไงก็สังเกตกันดีๆแล้วกันเนาะคบกับใครนะครับก็ต้องสังเกตกันด้วยตั้งแต่เริ่มต้นเลยแหละนะครับ
ใช่ ค่ะ อืม <chuckles>
อะครับอาจารย์ครับผมสงสัยนิดหนึ่งครับเวลาที่พ่อแม่ใช้ความรุนแรงมากๆเนี่ย
ค่ะ
เรามีความเชื่อกันว่าเด็กๆที่อยู่ในครอบครัวนั้นเนี่ยเติบโตขึ้นไปเขามีโอกาสที่จะเป็นคนที่ใช้ความรุนแรงต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเขาอีกอันนี้จริงหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้าจริงนี่ก็น่ากลัวนะ
อืม อ๋อ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ความคิดตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งแล้วก็พบว่ามันเป็นเป็นส่วนที่เกิดขึ้นได้จริงนะคะ เด็กจะอยู่ในสภาวะที่รู้สึกว่าตัวเองขาดพลังอำนาจ เมื่อเติบโตขึ้นเนี่ยเขาเองจะต้องพยายามแสวงหาความรู้สึกว่าตัวเองมั่นคง แล้วก็ต้องการจะอยู่ในภาวะที่รู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่เขามีโอกาสที่จะกระทำพฤติกรรมลอกเลียนแบบที่พ่อแม่ทำเพียงแต่ตรงนี้ไม่ได้เป็นทั้งหมดนะคะ เด็กบางส่วนถ้าได้รับการดูแลช่วยเหลือนะคะ อย่างทันท่วงทีแล้วก็อย่างเต็มที่นะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในส่วนนี้ไปได้มากพอสมควร เด็กๆเนี่ยมีครอบครัวเป็นพื้นฐานสำคัญนะคะ โดยเฉพาะช่วงสามขวบปีแรกของชีวิตนะคะ ซึ่งในทางการแพทย์เราเชื่อว่ามันจะเป็นช่วงของการสร้างสายใยผูกพันระหว่างเด็กและก็ครอบครัวนะคะ สิ่งที่เราควรจะต้องมีก็คืออันที่หนึ่งนะคะ สอนเขาในเรื่องของทักษะทางสังคมนะคะ ในการจัดการปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันในการดูแลรับผิดชอบตัวเองได้อย่างดี อันที่สองวิธีการจัดการอารมณ์นะคะ ได้อย่างเหมาะสม แล้วก็อันที่สามก็คือมีทักษะในการแก้ปัญหา เราต้องลองให้เด็กๆเผชิญกับปัญหา และให้เขาลองคิดหาวิธีแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นเพราะอันนี้เนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการที่เขาจะเติบโตใช้ชีวิตในสังคม แล้วก็มีทักษะในการดูแลตัวเองได้อย่างปลอดภัยค่ะ
โอ้โฮเห็นไหมครับจอยครับว่าจริงๆบางครั้งเนี่ยเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะอาจจะไม่ใช่เราเนี่ยไปพูดกับลูกหรือหลานเราโดยตรง
ค่ะ อืม
บางทีเราคุยกันเสียงดังทะเลาะกันเนี่ยเขาเห็นเขาก็จำไปเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อา อันนี้มันแก้ไขยากเหมือนกัน
สำคัญมากๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะครับที่สละเวลามาตอบคำถามแก้ไขข้อสงสัยกับพวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เห็นจอยไปร่วมกิจกรรมด้วยใช่ไหมครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ค่ะ ใช่ๆๆก็พอดีได้รับการติดต่อจากนิตยสารนะคะ บอกว่า
ครับ
เอ่อ จะมีแคมเพนโครงการที่ต่อต้านความรุนแรงที่
อืม
ที่ทำร้ายผู้หญิงโดยการที่ใช้ลิปสติก อ่า ป้ายใต้ตา
เป็นสัญลักษณ์นะครับ
ใช่ เป็นสัญลักษณ์ จะถือว่า คือเราก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร หรือว่าอยู่ในวงการบันเทิงอะไร ก็เป็นเสียงเล็ก ๆ เสียงหนึ่งที่
อืม
จะบอกต่อถึงผู้ชายทุกคนว่าแบบเอ่อ
ครับ
เราไม่ต้องการความรุนแรงที่ทำให้เกิดกับผู้หญิงหรือเด็กไม่ว่าจะเป็นอยู่ในวุฒิภาวะไหนหรือวัยไหนก็ไม่ควรจะถูกทำร้ายทั้งนั้นน่ะค่ะ
อืม ครับ อืม เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยถือว่าสิทธิเท่าเทียมกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เนาะแต่ถ้าเกิดเกิดเหตุความรุนแรงแล้วเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราก็มีฮอตไลน์นะที่สามารถช่วยเหลือได้ทันท่วงทีเลยแม้แต่ผู้ที่โดนทำร้ายเองหรือคนที่พบเห็นเหตุการณ์นะครับโทรไปได้เลยนะครับที่สายด่วนนะครับแจ้งเหตุรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กครับหนึ่งหกหกเก้านะครับอันนี้โทรได้ตลอด
อืม ค่ะ อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ก็ถ้าเกิดว่าใคร อ่า อุ๊ย เดี๋ยวจะดูว่าเป็นยุ่งหรือเปล่า โทรไปแจ้งก่อนก็ได้เนาะอืม
ใช่โทรไปแจ้งก่อนเลยจะมีวิธีการจัดการให้จะมีพนักงานเนี่ยคอยรับ
ค่ะ อืม
ตลอดเลยนะครับหรือนะครับติดต่อไปที่มูลนิธิที่ช่วยเหลือผู้หญิงและก็เด็กต่างๆนะครับเราก็จะเห็นข่าวบ่อยๆนะทั้งมูลนิธิปวีนานะครับมูลนิธิเพื่อนหญิงนะครับหรือแม้แต่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
อา ค่ะ อืม อืม
ก็สามารถจัดการเรื่องราวเหล่านี้ได้นะครับติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยครับ
ค่ะ
โหเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่หลายๆคนมองข้ามเป็นมุมเล็กๆในสังคมนะครับแต่เป็นเรื่องใหญ่เหลือเกินถ้าเกิดขึ้นใกล้ตัวคุณถูกไหมครับในช่วงหน้าครับจอยครับผมเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับมีคนสนใจกันเยอะนะไม่แพ้หัวข้ออื่นๆเลยเกี่ยวกับความรุนแรงของผู้หญิงและก็เด็ก
ใช่ อืม อ๋อค่ะ อืม อาใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูคำถามนะครับจากคุณผู้ชมทางบ้านผ่านมาทางโซเชียลมีเดียต่างๆในช่วงออนไลน์คลินิกสักครู่เดียวครับครับถึงช่วงเวลาของ Approved by ด็อกเตอร์ Smith แล้วนะครับช่วงที่เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่ส่งผ่านมาทาง forward mail ต่างๆกันนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เคยได้ยินนะครับว่าอาหารบำรุงสมองเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่แต่ในอาหารหลักห้าหมู่ก็มีไขมันอยู่ด้วยนะครับเลยเกิดข้อสงสัยที่ว่าไขมันมีส่วนช่วยในการบำรุงสมองจริงหรือไม่สำหรับความเชื่อนี้จริงครับ Approve การกินไขมันช่วยให้สมองดีได้ครับหลายคนอาจไม่รู้ว่าสมองของเราประกอบด้วยไขมันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถมองข้ามไขมันไปได้ซึ่งถ้าเกิดว่าสมองของเราไม่มีไขมันเลยเราจะคิดอ่านได้ไม่ชัดเจนทำให้เรามีอารมณ์แปรปรวนเพราะเหตุนี้นะครับเราจึงจำเป็นต้องมีไขมันที่ดีเพื่อไปทดแทนส่วนที่สึกหรอแล้วไขมันที่ดีนั้นอยู่ที่ไหนก็อยู่ในอาหารจำพวกน้ำมันปลาสารสกัดใบแปะก๊วยหรือว่าจะเป็นนมถั่วเหลืองซึ่งถ้าเราได้รับอาหารดีๆเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นสมองปลอดโปร่งช่วยทำให้มีความจำที่ดีและอารมณ์ที่สมดุลได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมหาไขมันที่ดีมารับประทานกันด้วยนะครับ และอย่าลืมอาหารเสริมที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง และสร้างเสริมสารสื่อประสาท เพื่อเตรียมพร้อมร่างกายและจิตใจ ให้พร้อมในการทำงานในวันต่อไปด้วยนะครับ ครับกลับเข้าสู่รายการ DR. SMITH ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ในช่วงออนไลน์คลินิกครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ครับจอยครับผมเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
ระหว่างที่เราถ่ายทำกันนี่แหละครับ ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับทั้งทาง
อ๋อค่ะ
Twitter นะครับที่ แอท ดอกเตอร์สมิธ ที วีและก็ทาง
ค่ะ
Facebook ด้วยนะครับ ที่ ดับเบิลยู
อ๋อ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดอกเตอร์สมิธ ที วี ครับ
ค่ะ
หนูจะมีวิธีสังเกตยังไงว่าผู้ชายคนไหนมีแนวโน้มเป็นคนชอบความรุนแรงเออดีไหมอันนี้
โอ๊ยจริง
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
เคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหมครับ
ไม่มี ๆ แต่ว่าเคยได้ยินจากเพื่อนมาเหมือนจะเริ่มจากมี
เพื่อนหรืออะไรเคยปรึกษาไหมเอออืม
มีเสียงดังก่อน เริ่มปาข้าวของ
โอ้
เออ แล้วมันก็จะเริ่มแบบ
ครับ มาถึงตัวแล้ว
มาถึงตัวเรา
จริงๆก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่โดยหลักการแพทย์แล้วเนี่ยเท่าที่พี่จำได้นะก็เขาบอกว่าการที่เสียงดัง
อืม อืม
หรือว่าพูดจาหยาบคาย
ค่ะ
หรือว่าเหมือนใช้วาจาที่ทำร้ายจิตใจผู้หญิงเนี่ย
อ๋อ
แบบนี้ก็ถือว่าเริ่มเป็นความรุนแรงแล้วแต่รายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวถามที่ท่านอาจารย์กันดีกว่านะครับท่านอาจารย์ครับเรามีวิธีการสังเกตยังไงครับสำหรับสาวๆว่าแฟนตัวเองเนี่ยมีแนวโน้มเป็นคนรุนแรงหรือเปล่า
ค่ะ ก่อนอื่นคงต้องพูดก่อนว่าความรุนแรงจริงๆมันก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มก็คือความรุนแรงทางร่างกายนะคะ ทางวาจาแล้วก็ทางอารมณ์นะคะ ทีนี้เราจะสังเกตยังไง อันที่หนึ่งเราคงจะต้องสังเกตดูว่าปฏิสัมพันธ์ของแฟนเราเนี่ยที่มีกับคนรอบข้างของเขาเป็นยังไง วิธีการที่เขาปฏิบัติกับคนรอบข้างเป็นอย่างไร แล้วก็วิธีการที่เขาปฏิบัติกับเราเป็นอย่างไรนะคะ มีการให้เกียรติ มีการรับฟัง มีการยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นๆไหม แต่สิ่งสำคัญอื่นๆอีกสามอย่างที่ยังไงเราจะต้องสังเกตแน่ๆ อันที่หนึ่งทักษะการแก้ไขปัญหาของแฟนเรา เวลาเขาเผชิญปัญหาเนี่ยวิธีการหรือว่ารูปแบบที่เขาใช้ในการแก้ไขปัญหา เขาใช้วิธีการที่รุนแรงหรือเปล่านะคะ อีกอันนึงคือเรื่องของการจัดการอารมณ์นะคะ เมื่อเขามีอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่อาจจะเป็นหงุดหงิดเสียใจเนี่ยเขาแสดงออกยังไง เช่นเดินเดินไปเขาหงุดหงิดเขาเตะ สุนัขหรือเปล่านะคะ เราพบว่าถ้าคนที่ทำร้ายสัตว์เนี่ยมีแนวโน้มเลยว่าเขาอาจจะแสดงออกได้รุนแรงเมื่อเขาเกิดอารมณ์ทางลบนะคะ อีกอันนึงก็คือทักษะทางสังคม วิธีการที่เขามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยเราดูแล้วเขาให้เกียรติคนอื่นไหม เขาพูดถึงคนอื่นในทางที่ดีหรือเปล่านะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่เป็นไกด์ให้เรามั่นใจได้ว่าคนที่เราเลือกมาแล้วเนี่ยจะไม่ทำให้เราเสียใจภายหลังค่ะ
นี่ไงเห็นไหมครับว่าต้องสังเกตแต่เนิ่นๆเนาะ
เลิกเลยนะคะ <laughs> อ๋อเหรอคะ <laughs>
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อนนะครับยังไงก็ค่อยๆสังเกตกันไปปรับกันไปบางคนคุยกันได้ปรับกันได้ก็อาจจะไม่ได้ลุกลามขึ้นไป
ค่ะ ๆอืม อืม บางคนอาจจะ ย ไม่รู้ตัว อะไรอย่างเงี้ย
บางทีผู้ชายก็ไม่รู้ตัวนะโยว่า
ต้อง อาต้องต้องบอกบ้าง อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมโอ้โหวันนี้เป็นไงบ้างครับจอยครับได้ฟังข้อมูลเยอะแยะเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงต่อผู้หญิงแล้วก็เด็ก
จริง ๆ อย่างที่บอกพี่โอ๊คไปตั้งแต่ตอนต้น ๆ นะคะว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยอะ ทำไมเราฟังแล้วรู้สึกหดหู่อะ
ครับ
แค่ทำร้ายอย่างที่พี่โอ๊คว่า แค่พูดทำร้ายจิตใจกันก็มากเกินพอแล้ว นี่มาทำร้ายร่างกายกันอีกไปกันใหญ่เลยนะคะอืม
ถูกต้องเลยครับแหมและแน่นอนนะครับผู้สังเกตการณ์อย่างเรานะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับอย่าคิดว่าเป็นเรื่องของสามีภรรยานะครับเรื่องเหล่านี้สามารถแก้ไขได้บางครั้งอาจจะช่วยชีวิตคนไว้ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ ถูกค่ะ
จอยครับมีอะไรที่ให้คุณผู้ชมติดตามบ้างครับในช่วงนี้สำหรับผลงานครับ
ก็เป็นดีเจนะคะอยู่ที่
ครับ
เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits นะคะ หกโมงเช้าถึง
ครับ
สิบโมงเช้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะ ก็สามารถฟังกันได้กับโชว์เช้าเชียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีละคร ก็เดี๋ยวติดตามได้เร็วๆนี้ ก็ภายในปีนี้น่าจะได้ชมกัน
และขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำของเราในวันนี้ครับค่ายมวย อาร์ เอส เอ็ม Academy นะครับและร้าน มิสเตอร์ Jones Orphanage ครับอย่าลืมนะครับติดตามสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพผ่านไลฟ์สไตล์สบายๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับ
ค่ะ
ทุกวันจันทร์เวลาเกือบๆห้าโมงเย็นทางช่อง ห้า อย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ DR. SMITH ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Smith.